เพราะมันไม่มีน้ำเหมือนทุกทีไง ไม่มีน้ำเหมือนทุกที แล้วโมไปไหนแล้วโมเนี่ย ก็คือให้150บอกว่าให้เอามาทอนแม่ด้วยแล้วตัง30 บาทก็ติดกระเป๋าหน่อยเปล่าเลยลูกกู
ยายยาย นก
เอ้า
มีกระต่ายด้วย
กระเป๋าตังค์30 บาทไหนก็ไม่ได้
ขายเลย หนักเสียงเด็ก ทำขี้โยกอะ
<laughs> น่ารักมาก ใช่ นกแก้ว ร้องแล้วร้องแล้ว มากระต่ายกับ
โอเคเอาน้องกระต่ายบ้างแต่มันยังไม่เปิดมันยังมองยาก
เปิดไม่ได้เลยมันมัดอยู่ เอาออกไม่ได้เลย เดี๋ยวมันออกมากระโดดเลย ผมไม่กล้าจับแล้วเพราะว่า มันยังเล็กอยู่ ตาย
มันทำแบบนี้นะ
ครับอ่ะ
มันจะได้เห็นไง ขายเลยเหมือนมันจะมองกล้องนะ
มันโยกโยกไปมา
เอาใกล้เกินแล้วเปล่านะ
บ๊ายบายครับ